กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ชาวนาระทม ราคาข้าวเปลือกตกต่ำสุดในรอบ 17 ปี แตะระดับ 5,000 กว่าบาทต่อตัน จี้ครม.ใหม่เคาะเยียวยาไร่ละ 1,000 และ 2,000 บาท หวั่นการเมืองเปลี่ยนกระทบการช่วยเหลือ ขณะที่โรงสีโอดขายข้าวค้างสต็อกขาดทุน ผู้ส่งออกหืดจับตลาดเงียบ ผู้บริโภคขาดกำลังซื้อข้าวอินเดียเวียดนาม ราคาถูกกว่าตีตลาด จากสถานการณ์ราคาข้าวเปลือกเจ้าที่ชาวนาขายได้ในเวลานี้ต่ำสุดในรอบ 17 ปี เหลือระดับ 5,000 บาทต่อตัน เป็นอีกโจทย์นะครับ ปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลหลังปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.แล้วเสร็จจะได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับ แหล่งข่าวจากวงการค้าข้าวได้เผยว่านะครับ การปรับตัวลดลงของราคาข้าวเปลือกแตะที่ระดับ 5,000 บาทต่อตันในครั้งนี้ เกิดจากหลายปัจจัยนะครับ ที่สำคัญยังเป็นผลจากที่อินเดีย ผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกได้กลับมาส่งออกข้าวในกลุ่มข้าวขาวอีกครั้ง หลังจากหยุดการส่งออกไป1 ปีเพื่อควบคุมราคาภายในประเทศ ประกอบกับสต็อกข้าวในประเทศไทยมีจำนวนมากนะครับ สถานการณ์นี้นะครับส่งผลต่อเนื่องตั้งแต่ชาวนาโรงสีไปจนถึงผู้ส่งออก โรงสีหลายแห่งที่รับซื้อข้าวเปลือกไว้ในราคากว่า 6,000 บาทต่อตัน ต่างก็เจอปัญหาแบกรับต้นทุนสูง แต่กลับขายไม่ได้ หรือขายได้ในราคาต่ำขาดทุน ยิ่งซ้ำเติมตลาดให้ร่วงลงอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะรู้ว่าราคาจะตกต่อเนื่องแบบนี้ โรงสีเองก็ต้องซื้อไว้ก่อน และหวังขายได้ในราคาดี แต่เมื่อตลาดชะลอ ผู้ซื้อชะลอการตัดสินใจ ราคาก็ยิ่งต่ำลง แหล่งข่าววงการข้าวระบุนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ รัฐบาลโดยคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.
ได้มีมติเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ อนุมัติมาตรการช่วยเหลือชาวนาปรังโดยจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการและเบิกจ่าย โดยนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ยืนยันชัดเจนว่า เงินช่วยเหลือจะถึงมือชาวนา แน่นอนนะครับ ในขณะที่ฤดูนาปีรอบใหม่ ซึ่งเกษตรกร รออยู่ระหว่างเพาะปลูก ทางคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ด้านการตลาดนะครับ ที่มีนายพิชัย ณฤทธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานได้มีมติเห็นชอบเบื้องต้นให้ช่วยชาวนาเพิ่มเติมอีกไร่ละ 2,000 บาท ซึ่งยังต้องรอสรุปเงื่อนไขเช่น จำกัดพื้นที่ไม่เกิน 10 หรือ 20 ไร่นะครับ ทางด้านนายเกรียงศักดิ์ตาปนานนท์ ที่ปรึกษาสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย และนายกกิตติมศักดิ์สมาคมโรงสีข้าวไทย ระบุว่านะครับ ราคาข้าวที่ตกลง ไม่ใช่แค่ผลพวงจากราคาข้าวในตลาดโลกที่ปรับตัวลดลง แต่ยังเกี่ยวกับ ต้นทุนการผลิต ที่สูง ปุ๋ย สารเคมีต่างขึ้นราคาตามอัตราเงินเฟ้อ ขณะที่ผลผลิตข้าวโดยเฉลี่ยของไทย ต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรือกัมพูชา ที่มีผลผลิตต่อไร่สูงกว่าและมีต้นทุนต่ำกว่า และส่งออกได้ในปริมาณที่สูงกว่า ทั้งนี้นะครับแม้ว่ารัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือในระยะสั้น แต่การปรับคณะรัฐมนตรีทำให้เกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองอาจทำให้มาตรการต่างๆที่จะช่วยเหลือชาวนาอาจชะงักหรือถูกยกเลิก ซึ่งอาจต้องรอลุ้นนโยบายจากคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการวางแผนการเพาะปลูกของเกษตรกรนะครับ ต้องเร่งผลักดันให้มีความชัดเจนและจ่ายเงินตรงถึงมือเกษตรกรโดยเร็ว เพื่อเยียวยา ภาระขาดทุนและสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวนาได้มีแรงเดินหน้าต่อในอาชีพ ซึ่งนอกจากการอัดเงินช่วยเหลือระยะสั้นแล้วนะครับรัฐบาลควรวางแผนเพิ่มผลผลิตต่อไร่และลดต้นทุนอย่างยั่งยืน เพื่อให้ข้าวไทยแข่งขันในตลาดโลกได้มากขึ้นในระยะยาว นายเกรียงศักดิ์ กล่าวนะครับ ทางด้านนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกล่าวว่า มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว รอบนาปีไร่ละ 2,000 บาท จ่ายไม่เกิน 10 ไร่ หรือสูงสุดไม่เกิน 25 ไร่ ที่จะต้องมีมติเห็นชอบภายในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นส่วนของคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาด เสนอให้เองเกษตรกรไม่ได้ร้องขอ ส่วนนาปลังไร่ละ 1,000 บาท ที่มีมติผ่านนบข.ไปแล้ว ทางคณะอนุตลาดที่มีนายพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน ได้มอบหมายให้คณะอนุผลิตที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ให้รีบเสนอให้นบข.พิจารณาโดยเร็วที่สุด และผู้สื่อข่าวได้รายงานว่านะครับในวันพรุ่งนี้นะที่ 26 มิถุนายน 2568 คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นะครับ จะมีการประชุมครั้งที่ 2/2568 โดยมีวาระ สำคัญเพื่อทราบได้แก่ การรายงานสถานการณ์ข้าวโรคข้าวไทย ความคืบหน้าผลการดำเนินมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 ความคืบหน้าผลการดำเนินคดีโครงการข้าวตามนโยบายของรัฐบาลและการเยียวยาเกษตรกรในพื้นที่รับน้ำและยังมีวาระเรื่องพิจารณาได้แก่โครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปี 2568 ไร่ละ1,000 โครงการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2568 และญัตติด่วนเรื่องการพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ และมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร นโยบายรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกด้วยศูนย์ข้าวเปลือกชุมชนและการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568/69 ครับสำหรับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาปีนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในวันพรุ่งนี้นะครับทางคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นะครับ จะมีมติเห็นชอบ ในหลักการ ช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 หรือ 2,000 บาท จะ10 ไร่หรือ 20 ไร่ก็ต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 26 มิถุนายน 2568 และถ้าหากมีความคืบหน้าประการใดนะครับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ